สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้มีคนมีคำถามว่าในกรณีที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยสมมุติว่ามันมีการถูกปรับให้สูงขึ้น บริษัทหรือว่าธุรกิจแบบไหนบ้างที่จะได้ประโยชน์จากการที่อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นครับ คืออันนี้ผมตอบเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะครับก็อันแรกเลยที่ชัวร์ว่าได้รับประโยชน์แน่นอนก็คือจะเป็นพวกกลุ่มธุรกิจประกันและประกันชีวิต คือบริษัทพวกนี้เนี่ยอยากจะให้นึกภาพว่าเขาจะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอยู่ตลอดที่สามารถที่จะเอาไปลงทุนได้นะครับคือเวลาที่บริษัทประกันหรือว่าประกันชีวิตเนี่ยเขาทำธุรกิจก็คือว่าเขาให้สัญญาว่าถ้าเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาจะจ่ายชำระค่าสินไหมให้ถูกไหมแต่ในระหว่างนี้เขาจะเก็บเบี้ยประกันชีวิตเบี้ยประกันภัยเบี้ยประกันรถยนต์อะไรเข้ามาก่อนแล้วถ้าเกิดเหตุเขาก็จะจ่ายทีหลังนึกออกไหมนี่คือ business model เขาถูกไหมครับทีนี้เวลาที่เขาเก็บเบี้ยเข้ามาเนี่ยสมมติว่าลูกค้าเขาหลากหลายเขาก็เก็บปุ๊บมาเขาก็จะมีเงินก้อนอยู่ในมือก้อนหนึ่งที่สะสมไว้สำรองในกรณีถ้าเกิดลูกค้าเกิดเหตุรถชนเกิดเสียชีวิตเขาก็จะต้องทยอยจ่ายออกไปทีนี้พอมันมีลูกค้าจำนวนเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีทั้งที่แบบรับเบี้ยเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปแล้วถ้าเกิดเขาทำธุรกิจแบบไม่ห่วยแตกเกินไปนะก็คือไม่ใช่แบบว่าโอ้โหแบบรับประกันท่าไหนก็ไม่รู้แล้วก็เคลมขาดทุนเละเทะอย่างเงี้ยนะมันก็จะมี float หรือว่าเงินก้อนนี้นะครับที่เขาจะมีอยู่ on hand นะก็คือมีสำรองอยู่ในมืออยู่ตลอดนึกภาพนะครับมันก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งทีนี้เงินก้อนใหญ่ก้อนนี้เนี่ยแน่นอนว่าในการที่เขาถือไว้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าถืออยู่ในรูปของเงินสดอยู่ตลอดถูกไหมเพราะว่ามันก็ไม่ได้ว่าโอ้โหแบบรับมา 100% จะต้องจ่ายไป 100% ไปอย่างเดียวทันทีในวันต่อมาถูกไหมมันก็ทยอยรับมาทยอยจ่ายออกไปแล้วดังนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอาเงินเนี่ยบางส่วนไปลงทุนได้แต่ทีนี้เวลาที่เขาลงทุนเนี่ยด้วยลักษณะ ธุรกิจที่มันอาจจะต้องมีการจ่ายสินไหมออกไปอยู่ตลอดเนี่ย มันก็เลยจะจำเป็นที่จะต้องลงทุนในสินทรัพย์ที่โดยปกติเนี่ยความเสี่ยงมันต่ำหน่อยคือเขาจะไม่สามารถไปลงทุนอะไรหวือหวาได้เพราะเกิดสมมติถ้าเกิดประกันไฟเนี่ยเกิดมีนิคมโรงงานไฟไหม้ตุ้มขึ้นมาอาจจะต้องแบบจ่ายจำนวนมหาศาลนึกออกไหมแล้วดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีกติกาในการลงทุนนะครับปกติก็เขาจะถูกกำหนดเอาไว้ว่าไม่ให้ลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงเกินไปบาบานะและดังนั้นพวกนี้เนี่ยก็จะมีทรัพย์สินส่วนใหญ่ที่ลงทุนอยู่ในพวก fixed income ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลอะไรพวกนี้เป็นเรื่องปกติที่เขาจะลงทุนในกลุ่มพวกนี้เยอะๆนะและดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าธุรกิจประกันกับธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยช่วงไหนที่ yield ของ fixed income มันต่ำเนี่ย รายได้ที่ได้จาก investment income มันก็จะต่ำไปด้วยนึกออกไหมในขณะที่ช่วงไหนถ้าเกิดว่าอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นพวกนี้ก็ได้เปรียบไงเพราะว่าเงินก้อนที่ลงทุนมีเท่าเดิมแต่ yield สูงขึ้นก็ทำให้พวกนี้มี investment income ที่ดีขึ้นหรืออย่างกรณี product ที่เป็น annuities ของบริษัทประกันชีวิตแบบนี้นะครับพวกลักษณะสัญญาประเภทที่แบบเราจ่ายเงินก้อนให้เขาก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งแล้วเขาก็สัญญาว่าเขาจะให้จ่ายคล้ายๆกับผลตอบแทนออกมาทุกเดือนอะไรก็ว่าไปนะครับตลอดจนเราอายุ 99 หรือ จนกว่าเราจะเสียชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ contract นะครับ product ทางการเงินอันนี้เขาเรียกว่า annuity นะครับก็คือเขาใช้สำหรับคนที่จะเกษียณนั่นแหละเพื่อให้ชัวร์ว่าจะมีรายได้ใช้ไปเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นทีนี้ product ลักษณะแบบนี้ก็เช่นเดียวกันเวลาที่บริษัทประกันชีวิตเนี่ยได้รับเงินก้อนของลูกค้ามาเขาก็ต้องวางแผนว่าเฮ้ยจะลงทุนไอ้ก้อนนี้ท่าไหนก็ได้ถูกไหมให้สุดท้ายแล้วยิวหรือผลตอบแทนมันออกมาเนี่ยสูงกว่าที่เดี๋ยวบริษัทประกันชีวิตจะต้องทยอยจ่ายให้กับลูกค้านึกออกไหมครับและดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่า mix ของการลงทุนเนี่ยบางส่วนก็จะไปลงทุนในหุ้นไปลงทุนในพันธบัตรอะไรก็ว่าไปเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วการลงทุนเหล่านั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผลตอบแทนของ Fixed Income หรือพวกพันธบัตรเนี่ยสูงบริษัทที่เป็นบริษัทประกันชีวิตก็จะ ได้เปรียบก็คือโชคดีเพราะว่าผลตอบแทนที่ได้จากการที่เอาเงินของลูกค้าไปลงทุนก็จะสูงขึ้นนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่ายิวของพวกพันธบัตรหรือว่าพวก Fixed Income มันด้านต่ำกว่าปกติต่ำกว่าที่คาดเนี้ยพวกนี้ก็เดือดร้อนถูกไหมครับเพราะว่าผลตอบแทนที่ได้จากการที่เอาเงินลูกค้าไปลงทุนอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการจ่าย benefit ให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นการขาดทุนดังนั้นจากมุมมองของบริษัทประกันภัยหรือประกันชีวิตเนี่ยถ้าอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นยิวผลตอบแทนของ Fixed Income สูงขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดีแน่นอน อีกกลุ่มธุรกิจหนึ่งที่ผมนึกออกว่ามันจะได้ประโยชน์ในกรณีที่อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นก็คือพวกแพลตฟอร์มในการลงทุนพวกโบรกเกอร์ลงทุนต่างๆนะครับพวกนี้เนี่ยลักษณะธุรกิจเขาจริงๆก็ไม่ได้เหมือนกับประกัน 100% นะครับแต่ว่ามันก็จะ concept คล้ายๆกันตรงที่มันจะมี cash บางส่วนที่เป็นของลูกค้าแหละแต่ว่าเขาฝากไว้บนแพลตฟอร์มแล้วก็เขาบริษัทมี on hand ไงแต่ว่าลูกค้าก็อาจจะไม่ได้ลงทุนในอะไรอยู่ตลอดเวลานึกภาพเหมือนกับเวลาที่เราลงทุนโอนเงินไปเราจะไปซื้อหุ้นสักอันนึงเราจะไปซื้อกองทุนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาที่เราโอนเงินเข้าไปอยู่บนแพลตฟอร์มอันนี้เนี่ย เราก็อาจจะมีเงินสดเหลือบางส่วนที่อยู่ในรูปเงินสดนึกออกไหมหรือบางทีเราอาจจะได้ปันผลมาเป็นรูปเงินสดเรายังไม่ได้เอาไปซื้อไม่ได้เอาไปทำอะไรมันก็จะอยู่บนรูปเงินสดแล้วก็อยู่ไว้บนแพลตฟอร์มทันนะทีนี้แน่นอนสำหรับเราคนเดียวเนี่ยเงินสดของเรา1คนมันก็ไม่เท่าไหร่ถูกปะแต่พอแบบรวมของลูกค้าจำนวนเยอะๆเนี่ยเข้าไปด้วยกันมันก็จะมี เงินบนแพลตฟอร์มบางส่วนที่มันจะอยู่ในรูปของเงินสดเนี่ยอยู่เกือบตลอดเวลาโอเคไหมลูกค้าก็แน่นอนก็สั่งซื้ออะไรสักอย่างนึงขายอะไรสักอย่างนึงออกมามันก็ วนไปวนมาแหละแต่มันก็จะมีเงินสดอยู่บางส่วนที่มันค้างอยู่บนแพลตฟอร์มแน่ๆทีนี้บริษัทพวกนี้เนี่ย ที่ผมรู้เพราะว่าผมเคยอ่าน annual report แล้วอ่านเจอเขาก็บอกอยู่นะครับว่าเขาก็เอาเงินสดพวกนี้เนี่ย cash balance เหล่านี้เนี่ยไปฝากแหละนะครับบางทีเขาก็ได้ดอกเบี้ยเงินฝากอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะลงทุนในอะไรที่มันแบบมี high liquidity คือสามารถขายออกมาได้เพราะว่านี่มันเงินลูกค้าไงลูกค้าอาจจะเอาไปซื้ออะไรก็ได้ถูกไหมแล้วดังนั้นเนี่ยเขาก็จะลงทุนในพวก fixed income พวก fixed deposit อาจจะเป็นบอนด์ระยะสั้น money market fund อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วพวกนี้เนี่ยมันก็จะได้รับดอกเบี้ยทีนี้ถ้าเกิดว่าอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น ก็แปลว่า balance ของเงินสดเหล่านี้เนี่ยบริษัทที่เป็นแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็จะสามารถไปลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนดีขึ้นนึกออกไหมไอเดียก็คล้ายๆกับของบริษัทประกันนะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นที่เหลือก็คงจะเป็นบริษัทอื่นๆที่อาจจะมีเงินสดเยอะ on hand ซึ่งเงินสดเยอะ on hand พวกนี้เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นธุรกิจอะไรละแต่ตราบใดที่มันเป็นบริษัทที่มีการเก็บเงินสดไว้เยอะๆอาจจะสำรองเอาไว้หรือว่าเป็นหุ้นตัวไหนก็แล้วแต่ที่มันพอดีทำธุรกิจมาดีแหละกำไรเยอะแต่ยังนึกไม่ออกเอาไปทำอะไรดีแล้วถือ cash อยู่ในมือเยอะๆเนี่ยมันก็ได้เปรียบในกรณีที่อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นสาระสำคัญเท่าไหร่ก็คือมันดีขึ้นแหละแต่มันก็คงไม่ได้เป็นสาระสำคัญเท่าไหร่ทั้งหมดก็คงจะเป็นประมาณนี้มั้งครับเท่าที่ผมนึกออกนะอาจจะมีบริษัทอื่นๆหรือลักษณะธุรกิจอื่นที่ได้เปรียบเวลาอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นอีกแต่ว่าเท่าที่ผมนึกออกก็ประมาณนี้ก็มีคนถามเหมือนกันนะว่าอย่างแบงค์เนี่ยจะถือว่า ดีไหมคือจริงๆผมเคย เรียกว่าอะไรอะเคยฟังผู้บริหารแบงค์ในยุโรปนะครับที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายมันเป็นพวกแบบติดลบอะแล้วเขาก็บ่นว่าเฮ้ยอัตราดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมันมีปัญหากับเขานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไม่ได้เข้าใจ 100% ว่าทำไมก็คือเคยได้ยินว่าเขาจะยินดีมากเลยถ้าอัตราดอกเบี้ยมันจะสูงขึ้นมาแต่คือผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรอย่างชัดเจนเพราะว่าในความเข้าใจส่วนตัวเนี่ยก็คือผมเข้าใจว่าเวลา แบงก์ปล่อยกู้เนี่ยมันก็คือมี net interest margin ก็คือระหว่างต้นทุนเงินของแบงก์ก็คืออัตราดอกเบี้ยที่แบงก์ให้กับคนที่มาฝากเงินอะไรก็แล้วแต่กับอัตราดอกเบี้ยที่แบงก์ชาร์จกับลูกค้านะครับซึ่งไอ้ตัวนี้มันก็จะมี margin อยู่ส่วนต่างอยู่ถูกไหมโดยปกติเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็เป็นตัวกำหนดก็คือถ้าเกิดว่าอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นต่ำลงอะไรไงตราบใดที่เขารักษา interest margin เท่าเดิมได้เนี่ยแบงก์ก็ควรจะกำไรเท่าเดิมนะคือในความเข้าใจผมคือแบบนั้นดังนั้นผมก็เลยไม่ค่อย get เหมือนกันว่าทำไมผู้บริหารแบงก์ในยุโรปท่านนั้นเขาถึงบอกว่าถ้าอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นเนี่ย ดีกว่านะครับคือพูดตรงๆอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งละกันที่อาจจะได้รับประโยชน์จากการที่อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นแต่เพียงแต่ผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ก็เลยไม่ได้พูดถึง วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองและเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ